ที่เรียบร้อย
อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านนายกทวีปแสงกระจ่าง
ให้น้องไฉไลและน้องแอดฟิลหันไปยิ้มให้กับผู้ใหญ่ใจดี
เอาอีกมือมาโบกเลยลูกมาโบกหน่อยมาโบก
ท่านเลยนะจ๊ะ
นี่ลูกหลานตะพงทั้งคู่นะ
เนี่ยคนหนึ่งเป็นทูตแห่งสยามไอ้ทูตวัฒนธรรมแห่งสยามอีกคนหนึ่งเป็นทูตวัฒนธรรมในเรื่องราวของกิมมิค
เอาละ
ตอนนี้
หลดถอยหลังได้ด้วย
หลดถอยหลังมาเข้าที่ก็ ถือเบสบางท่านก็ถือตัวโน้ตในช่วงที่ เขาเรียกอะไรนะมีเสียงเพลงเกิดขึ้น
ครับผม
ท่านที่ถือม็อกอัพสอง สองหนึ่ง
นี่ดูท่านนายกสิ ท่านนายกพยายามอย่างเหลือเกิน
ปิดนะ
ไปไหนขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำนันประสานกุรณินด้วยนะครับ
ว้าว
ให้ทุกปีอลังการทุกปีจริง
ต้องบอกว่านี่คือการจัดงานที่ยิ่งใหญ่และก็ทุกคนรอคอย
อยากจะไปกระโดดโหลดเตะร่างเงินหนึ่งกับผีเสื้อรอบหลอก